โอเคสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้คอนเทนต์เกม One Punch Man นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิป 24 ชั่วโมงในเซิร์ฟใหม่ของเรากันนะก็คือเซิร์ฟ 541 นั่นเองนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดมาใหม่นะผมก็เข้าไปเล่นมาดูซิว่า 24 ชั่วโมงนั้นผมทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ513 ผมยังเล่นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น EP 1 นะครับ 24 ชั่วโมง EP 1 หรือเป็น EP EP 1นั่นแหละ จริงๆเคยทำคลิปนึงแล้วแต่ว่าให้มันเป็น EP 0ไปแล้วกันมันไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เราทำไปในอนาคตก็คอนเทนต์ที่เราทำนะก็คือการเล่นเซิร์ฟใหม่ทุกๆวันเสาร์นั่นเองนะครับมาดูสถิติดีว่าเราสามารถทำสกอร์ไปได้เท่าไหร่ในแต่ละเซิร์ฟนั้น แล้วก็ตัวละครหรือว่าการดำเนินทางของเราเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยเรามีอะไรที่ทำไม่เหมือนกัน แล้วก็เกิดผลลัพธ์ต่างกันยังไง มาดูกันซิว่าในแต่ละเซิร์ฟของเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็อาจจะไม่ทุกอาทิตย์นะอาทิตย์ไหนว่างก็จะทำให้ละกันเดี๋ยวพยายามทำเป็นคอนเทนต์ให้ละกันนะครับ24 ชั่วโมงในเซิร์ฟใหม่ๆนี่ก็เป็น EP 1ที่บอกนะครับก็เราที่เข้ามาโฟกัสซับแค่ชั่วโมงซิเกแอชมาโตชนะสเกลสชเตมสมาชิกด้วยนะไปสำหรับคนที่มีเศษตังค์นะครับหรือว่าอยากสุ่มไอดีเกม One Punch Man หรือว่าแบบอยากจะมาลุ้นเล่นๆขำๆเนี่ยอยากสุ่มจริงจังก็ได้นะ <laughs> ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับเว็บ Minimal Shop นะครับเข้ามาเว็บที่ทิ้งไว้แล้วก็กดเข้ามาที่ซื้อสินค้าตรงนี้นะครับหลังจากเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามี ID ให้สุ่มตอนนี้มีอยู่3 ID นะครับซึ่ง ID แรกออกไปแล้วนะครับบอกเลยว่าออกไปภายในประมาณ10 นาทีอ่ะคือแบบลงปุ๊บออกเลยแถมฟรีด้วยนะครับอันนี้ <laughs> คือแบบออกไวมากนะครับผมลงไว้ rate เท่ากันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่มา 1 วันละแต่ว่าอันเนี้ยออกโคตรไว10 นาทีออกแสดงว่าคนที่ได้รหัสเนี่ยคือมันต้องดวงดีมากๆนะครับเขาถึงเลยได้ไปงงๆผมโคตรงงเลยแบบลงปุ๊บ10 นาทีออกแบบ what แล้วก็มีอันนึงเป็นเมลซากานะครับก็ไอดีอาจจะมาลงเรื่อยๆให้มาสุ่มกันได้นะสำหรับใครได้ไปก็อย่าลืมมาเม้นได้ล่างด้วยนะครับโอเคอย่างนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับสุ่มฟรีได้คนละ1ครั้งโดยการเงื่อนไขในการที่ทักข้อความมานะครับทักข้อความมาว่าผมกดไลค์แล้วนะครับอะไรมาหลักฐานมาด้วยนะครับแคปกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วผมก็จะให้โค้ดทุกคนไปกรอกในเว็บนะครับคนละ1โค้ดนะครับโดยที่วิธีการกรอกโค้ดเนี่ยทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับแล้วก็กดคำว่ากรอกโค้ดนะครับด้านบนนี้เลยแล้วก็ใส่โค้ดนะครับที่ผมให้ไปนะครับสุ่มได้รอบหนึ่งจะสุ่ม ID ไหนก็ได้ครับแล้วแต่สุ่มได้ฟรีรอบหนึ่งนะครับส่วนวิธีการเช็คนะครับว่าตัวเองได้รหัสหรือเปล่าเนี่ยให้เข้ามาดูที่ขวาบนนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วกดคำว่าการสั่งซื้อนะครับตรงนี้ถ้าได้ตรงนี้ก็จะโชว์เป็นรหัสครับแต่ถ้าไม่ได้ก็จะเขียนว่าไม่ได้รับรางวัลอย่างนี้นะครับก็เลยนี้อาจจะมี ID มาขายด้วยครับสำหรับใครที่อยากฝากขายก็สามารถทักเพจ N037 มาได้นะครับว่ามี ID อยากฝากขายผมไม่คิดค่าอะไรเพิ่มนะครับก็อยากมาฝากขายแล้วก็มาฝากขายได้นะครับผมตอนนี้ยังไม่คิดนะแต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะครับ โอเคครับเปิดคลิปมาเราก็รอเวลาครับให้ถึงตีสี่เพราะว่าเราได้ข่าวว่าตีสี่เนี่ยเซิร์ฟใหม่มันจะมาครับผมก็แบบมารอเลยเว้ยโหตี 3:59ปุ๊บเข้ามารอแบบว่าโอ้โหวันนี้ไงวันนี้เราต้องเข้าไปคนแรกแน่นอนอันนี้มาครับรอครับทุกคนลุ้นไปพร้อมกันลุ้นไปพร้อมกันนี่ครับตีสี่เรียบร้อยผมเข้าเลยครับ BlueStacks ครับมาแล้วกดบัตรแบนตึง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 ตึ ดึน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 มาแล้วกูว่าอ่ะ540อ่ะทำไมมันมีแต่540วะแล้ว541กูไปไหนอ่ะก็ตีสี่แล้วนี่ว่าก็เลยงงเอาปิดเปิดไปมาเอาลองสลับ account ดูลองอะไรมั่วซั่วไปหมดนะครับไม่เห็นมาเลยสักทีจากนั้นเราก็งงมากครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเอ้ยตีสี่มาไม่ใช่หรอแล้วก็ไปหาข้อมูลมานะครับว่าเซิร์ฟใหม่มันเปิดตอนตีสี่ไม่ใช่หรอก็ไปหาข้อมูลมาใหม่ครับเขาก็บอกว่ามันจะเปิดช่วงประมาณตีสี่ถึงตีห้าประมาณนี้อาจจะมีคลาดเคลื่อนอยู่ช่วงประมาณตีสี่ตีห้าผมก็เลยว่าโอ้โหโอเคงั้นก็ refresh รอไปเรื่อยๆครับจนกว่าถึงผมก็ใช้เวลาครับรอไปสักพักหนึ่งจนถึงประมาณตีสี่ครึ่งนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เข้ามาดูนะครับเฮ้ยนี่ไงมันมาแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์541นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันบอกว่าให้รอตีห้าถึงจะเข้าได้นะผมก็แบบเฮ้ยโอ้โหกดย้ำๆเลยเผื่อน bug เข้าไปได้ก่อน <laughs> นั้นก็ใช้เวลาครับรอจนถึงตีห้านะครับตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณตีห้านะครับซึ่งจะเข้าได้พอดีนะครับผมก็เลยกดย้ำๆนะครับ พอกดย้ำปุ๊บกดเข้าได้แล้วผมก็เข้าเกมไปนะครับแล้วก็เหมือนกับทุกครั้งนะครับที่เราเข้ามาครับก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องตอน เริ่มเสมอครับสู้กับวัคซีนแมนนะครับแล้วก็มาสู้กับพี่โรนนะครับซึ่งโรนเจอโรนหลังจากเล่นเนื้อเรื่องเสร็จเนี่ยเราก็เข้าไปนะครับเข้าไปรับของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาจะให้เปิดกาชาหนึ่งทีซึ่งแน่นอนครับมัน fix อยู่แล้วว่าเราจะได้ Genos นะครับในส่วนนี้เราก็ได้ Genos มานะครับเป็น SR ตัวแรกแล้วตัวที่2นะครับที่เขาแบบว่าให้เรามานะครับนั่นก็คือตัวของ EI อังนะครับ ก็มี SR 2 ตัวในทีมพอมาเขาให้ตั้งชื่อนะครับก็ชื่อรหัสหลักเราก็ในคลิปแรกที่เราใช้เนี่ยเราใช้คำว่าตื่นมาทำไมซึ่งตอนนั้นผมตื่นมาเล่นนะครับแต่ว่าคราวนี้เราไม่ได้ตื่นมาเล่นก็คือคราวนี้เราอดหลับอดนอนมาเล่นนะครับเราก็เลยตั้งชื่อว่าคราวนี้ไม่นอน <laughs> มาแล้วว่ากำเนิดคราวนี้ไม่นอนโอ้คนเต็มเลยดูดิ Android 05 อะไรไม่รู้ยืนกันเต็มหมดพอหลังจากตั้งชื่อเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้มาอะไรเรา stage หลักนะครับมาเล่น stage หลักก็คือมาผ่านด่านหลักนี่แหละเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็ใช้ตัวละคร2ตัวในการเล่นนะครับบอสโซนิกนะครับแล้วเราก็ชนะกันไปอย่างไม่ยากเย็นครับเพราะว่าเกมมันให้ชนะอยู่แล้วไง <laughs> งงอะไรอ่ะเกมให้ชนะอยู่แล้วนะครับเราก็ได้รับตัวของมูเมงไรเดอร์นะครับแล้วจากนั้นเราก็ได้ไปจัดทีมนะครับก็คือตอนนี้ตัวละครในทีมเราก็มี3ตัวแล้วนะครับก็คือเป็นมูเมงไรเดอร์นะครับจีนอสแล้วก็ยายอังนะครับ3ตัวสุดเทพซึ่งก็ได้ตัว buff มาครับตอนนั้นก็ยังกดคูณ2คูณ3ไม่ได้ยังเล่นคูณ1อยู่คือแบบว่าโคตรช้าเกมอะไรช้ามากนะครับแต่ก็ยังเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะหมดนะครับจนกว่าเขาจะเลิกสอนนะครับซึ่งก็เล่นไปจนตอนนี้กดคูณ2ได้แล้วนะครับจะสังเกตว่าคูณ2แล้วก็เร็วขึ้นมานิดนึงครับก็ถือว่าดีกว่าเดิมนะครับปกติเล่นคูณ3ใช่ไหมพอมากลับมาเล่นคูณ1ไม่โคตรช้าเลยอะจริงหลังจากเล่นด่านนี้เสร็จผมก็มารับทรัพยากรนิดนึงนะครับที่โหลดไปครับ500เพชรแล้วก็เงินอะไรก็ว่ากันไปครับรับกระป๋องไปนิดนึงรับกล่องรับอะไรให้เรียบร้อยครับแล้วก็ไปรับตรงขวามือด้วยที่เป็นตั๋วนะครับหลังจากเล่นผ่านด่านได้2ตัวแดงโอเคเพื่อเปิดเอา SSR นะครับแล้วก็ออกมาอัพ Genos กันนิดนึงนะครับแล้วก็อัพตัวละครอย่างมูมิงนะครับเพราะว่ามูมิงเนี่ยก็ต้องใช้ช่วงแรกๆไปก่อนนะผมก็เลยคิดว่าเอามูมิงนี่แหละน่าจะดีสุดแล้วเข้ามาดูตั๋วนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เราตั๋วเรามีแดง3ใบแล้วก็ ตัวทอง5ใบนะนี่ออกมารับ login วันแรกครับได้หน้ากากหวานซึ่งดีมากเลยหน้ากากหวานเนี่ยแล้วเข้ามาเช็คอะไรเรื่อยๆนะครับเคลียร์จุดแดงในหน้าเริ่มต้นนะครับตรงนี้มีให้เติมนะครับเปิดมาก็จะเอากูเลยเหรอ <laughs> โอ้โหเกินปุยมุยแล้วก็มานั่งเคลียร์จุดแดงครับตรงนี้มีฮีโร่ที่ได้รับครับก็จะได้รางวัลนะครับจากฮีโร่ที่เราได้รับแล้วก็กดเข้ามารับกันไปนะครับก็ตรงนี้ฮีโร่มายืนได้ตัวอะไรก็ได้เอียงมาเล่นนะครับรับของให้หมดครับเคลียร์จุดแดงไปเรื่อยนะครับเข้าไปเลยตัวละครครับแน่นอนครับเราได้หน้ากากหวานมานะครับจัดทีมตอนนี้ตัวละครเราก็มี4ตัวครับซึ่งพลังตอนนี้ก็ 2,090 แล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็มาเล่น stage หลักต่อนะครับเคลียร์เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ผ่านไม่ได้ยากนะครับเวลตอนนี้ก็เวล10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยนะโอเคตอนนี้ก็มันเปิดโหมดอะไรเปิดโหมดเป็นโหมดยากนะเป็นโหมด heroic นะครับก็คือโหมดยากก็แหละโหมด hard นั่นแหละก็เขาบังคับเราเข้ามาเล่นครับเราก็เข้ามาเล่นตามเขาในการเล่นโหมดยากใหม่นะครับก็ไม่มีอะไรครับโหมดยากก็ได้ยากกว่าปกติแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรเลยก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยเก็บตั๋วฟาร์มตั๋วอะไรไปเรื่อยนะครับเข้ามาเล่นเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับเนื้อเรื่องไซตามะฝันครับราชาใต้ดินนี่แหละเล่นจบก็รับของรางวัลนะครับแล้วก็level up แล้วครับเวล11ละก็มาดูอะไรเรื่อยนะครับเข้ามาเช็คเคลียร์จุดแดงเหมือนเดิมนะครับนี่อันนี้ดีมากนะครับเพราะว่าถ้า level up เนี่ยเราได้เพชรนะครับซึ่งโคตรแจ๋วเลยฟินๆนะครับซึ่งถ้าอยากได้เพิ่มก็เติมนะครับ <laughs> ซึ่งผมว่าก็คุ้มอยู่นะถ้าใครเข้ามาเล่นใหม่ผมว่าก็คุ้มอยู่นะครับกับการเติมแพ็คเมื่อกี้นะครับถือว่าคุ้มเลยเคลียร์เหมือนเดิมครับนั่งเคลียร์อะไรไปเรื่อยนะครับแล้วก็เข้ากาชาไปอีกทีนึงเพื่อที่มาเช็คตั๋วนะครับตอนนี้เรามี8ใบแล้วซึ่งก็พอกับการเปิดนะครับ8ใบครับเปิดได้10 roll นะครับเพราะว่ามันยัง20 roll แรกมันไอ้นี่นะครับมันลดให้ครับ 20% นะครับแล้วก็นี่ก็ได้เราได้ตัวใหม่มาครับเป็นตัวของเจ้าระดับ R ครับตัวที่มันเป็นสายฟ้าตัวนั้นดีมากนะครับเพราะว่าเอามาเล่นผ่านด่านได้ดีใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับสามารถเอามาเล่นผ่านด่านได้นะสำหรับตัวระดับ R ตัวนั้นนะครับก็คือผ่านด่านได้ดีเลยแหละครับแล้วก็ SR ตัวแรกนะครับตัว Spring Master นะครับซึ่งผมบอกว่าไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าใช้ตัวระดับ R ดีกว่านะครับระดับ R ที่ได้มานะครับไอตัวแรกที่ได้มาดีกว่านะครับมาเปิดฟรีได้รอบนึงนะครับจากตรงนี้ครับทุกวันก็เปิดฟรีรอบนึงผมก็เปิดฟรีไปรอบนึงซึ่งก็ <laughs> บันแมนนะครับไม่มีอะไรเลยออกมาเคลียร์อะไรเรื่อยนะครับเคลียร์ quest ไปนะครับแล้วก็รับอะไรที่มันรับได้นะครับตรงหน้าหลักเข้าดูตัวละครนะครับนี่หลังจากได้ตัวระดับ R มาเนี่ยผมก็ต้องเลือกตัวที่จะเอาออกหนึ่งตัวเพราะว่ายังใส่ไม่ได้นะครับต้องเลเวล17ก่อนซึ่งตอนนี้ยังเวลไม่ถึงนะยังไงก็ต้องเอาตัวออกหนึ่งตัวซึ่งผมก็เลยเอายางออกไปนะครับแต่ก็ไม่ได้นะเพราะว่าคอมันไม่พอนะครับผมก็เลยคิดหนักเลยเอาตัวเลยออกดีวะท้ายก็ต้องเอาเป็นหน้ากากหวานออกก่อนครับพอเอาตัวนี้ใส่เข้าไปก็คอครบเลยครับเรียกว่าอะไร4 4 4 4 4 roll 4สายที่ต้องใช้ในคอครับแล้วก็มานั่ง up นิดนึงครับสำหรับตัวที่ได้มาแล้วก็ up ตัวละครนิดหน่อยก่อนจะไปลงดันกันต่อนะครับไปเล่นโหมด hard ต่อนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเคลียร์ให้จบไปนะครับก็หลังจากที่เราได้ตัวระดับ R มาก็ค่อนข้างที่จะแบกนะเพราะว่ามันตีหมู่ค่อนข้างแรงนะครับลองดู เนี่ยตีแรงมากเลยนะแบบผมแนะนำนะครับใครที่เพิ่งเล่นใหม่แล้วสุ่มได้ตัวนี้ก็เอามาใช้กันได้นะสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับพองั้นเราก็อัพเวลเป็นเวล12นะครับแล้วก็เด้งออกมาหน้าหลักมีในส่วน quest มาให้เรารับนะครับเราก็กดรับไปนะครับแล้วก็กดรับทั้งหมดไปเวล up แล้วครับเป็นเวล13นะครับกดเข้า main ครับเข้ามารับของอะไรมีอะไรรับเราก็รับไปให้หมดนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ quest ครับมีอะไรทำครับเขาก็มี evo character นะซึ่งเราก็ยัง evo ไม่ได้แล้วก็เลื่อนๆดูครับว่ามี quest อะไรบ้างนะออกมาครับไล่เคลียร์จุดแดงกันเหมือนเดิมครับเคลียร์เสร็จครับก็เข้าไปเล่น stage หลักต่อครับเข้ามารับกล่องที่เราเล่นโหมด hard ทิ้งไว้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับกล่องเพราะว่ามันเวล up แล้วก็เด้งออกมาก่อนๆนะครับเข้ามา stage หลักนะครับจากนั้นก็ไปลุย stage หลักกันต่อนะครับลุยเคลียร์ด่านเคลียร์อะไรไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ช่วงเก็บเวลก่อนนะครับถ้าเวลยิ่งสูงแล้วยิ่งได้เปรียบนะครับในช่วงแรกนะผมก็ได้เป็นโปรอะไรกับเกมนี้นะก็คือไม่ใช่คนที่แบบเล่นจนรู้ทุกซอกทุกมุมแบบว่าถ้าเริ่มมาเนี่ยเราต้องไปเล่นอันนี้ก่อนเล่นอันนั้นก่อนผมก็เล่นมั่วๆครับอันนี้เป็นเรียกว่าครั้งที่2ก็พอนะครับหลังจากการได้เล่นรหัสแรกก็คือรหัสหลักของเราไปแล้วผมก็ไม่ trick อะไรหรอกครับก็ใครที่เข้ามาเล่นก็เล่นตามผมได้นะครับเผื่อพลาดอะไรไปสำหรับวันแรกนะครับผมก็เผื่อผมพลาดอะไรไปใครที่เล่นเก่งๆก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยละกันครับผมก็เล่นตามเนื้อเรื่องตามน้ำไปนะแต่ว่าก็พยายามดันพลังหรือดันเวลไว้ถึงเวล27นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับมีคนบอกว่าวันแรกมันเล่นถึงเวล27เลยซึ่งครั้งแรกที่ผมได้เล่นเนี่ยผมเล่นไปถึงเวล22 23เองนะครับผมงงว่ามัน27ยังไงวะมันเล่นได้ยังไงครับนั่งเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะครับหลังๆเริ่มยากเหมือนกันนะครับยังใช้ตัวเดิมเป็นตัวแบกนะครับก็ตัวระดับ R ก็แบกตลอดนะครับตอนนี้เราก็ level up แล้วนะครับเป็นเวล14ครับจะ level up แล้วก็ผมยังไม่ได้เล่นต่อนะครับพอ level up เราจะออกมาอัพตัวละครแล้วก็มาเช็คหน้าหลักกันนิดนึงนะครับตรงนี้เขาก็มีสอนนะให้เรากด sweep หรือว่าการกดต่อสู้อัตโนมัติได้นะครับ1ครั้งนะครับกด10ครั้งแล้วก็กดไปนะครับแล้วอัพได้แบบว่าเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งเล่นครับ level up มักจะมีอะไรใหม่ๆให้เราทำนะครับออกมาหน้าหลักนะครับแล้วก็มากดสู้กับราชาใต้ดินที่ยืนอยู่ตรงกลางเลยครับตรงแบบก็ใครเล่นใหม่ก็สังเกตด้วยนะมันจะมีพวกมอนยืนอยู่ให้เรามาสู้ได้อย่างไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราสู้ชนะเราก็จะได้ตัวมันมาเลยฟรีๆเป็นระดับ SR นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าก็เอามาสะสมได้เหมือนกันนะครับไปครับตอนนี้เขาก็สอนเรานะครับให้เข้าไปในส่วนของ PVP นะซึ่งก็สอนเราตี PVP นะครับตี PVP ตามน้ำไปนะครับแต่ผมก็ยังไม่เล่นต่อนะผมคิดว่าเดี๋ยวเราปั้นพลังสูงๆกันก่อนแล้วกันค่อยกลับมาเล่นต่อในส่วนของ PVP จริงๆก็เล่นไปต่อได้เลยแหละครับแต่ว่าผมรออัพพลังไปอีกสักนิดนึงค่อยกลับมาเล่นแล้วกันมันจะได้เล่นได้สบายกว่านี้นะครับรับในส่วนที่เราเพิ่งตีกับเจ้าตัวราชาเจ้าตัวใต้ดินมาเมื่อกี้นี่แล้วได้ SR มาครับจากการตีเลยเมื่อกี้นะแล้วผมก็เข้ามาเล่นเคลียร์ด่านหลักก่อนครับช่วงนี้ก็อยู่ช่วงเคลียร์ด่านหลักไปเรื่อยๆนะครับเคลียร์จนเวล16แล้วนะครับตอนนี้ก็เปิดโหมดของโหมด Hero X Monster นะครับก็เป็นโหมดที่จัดทีมฮีโร่ไปตี monster แล้วก็เราก็ต้องจัดทีม monster ไปตีฝ่ายฮีโร่เหมือนกันนะครับเข้ามาครับแล้วกดเลยครับอันนี้มัน skip ได้นะครับแล้วกด skip ไปเลยแต่ว่าเราแพ้นะครับเราแพ้เขาก็สอนให้เรามาอัพ character นะครับซึ่งมีอะไรอัพผมก็อัพไปแล้วกันนะครับอัพไปแล้วก็มาปลดดูนะครับว่ามีอะไร unlock มั่งนะครับเข้ามาอัพ character กันต่อนะครับแล้วก็เข้ามาเคลียร์อะไร เพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปเล่นด่านกันต่อนะครับเพราะว่าต้องการเก็บเวลต่อนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราต้องเคลียร์ stage ไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษครับหลังจากเคลียร์ stage หลักด่านนี้ผ่านนะครับเราก็ได้ตั๋วทอง10ใบเลยนะครับแล้วก็ออกมารับอะไรกันนิดหน่อยครับรับ quest รับอะไรนิดหน่อยเข้ามาเล่นเนื้อเรื่องด้วยนะครับเป็นเนื้อเรื่องยุงนะในเนื้อเรื่องยุงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขามีไซตามะให้เรากดนะครับแต่ว่าในด่านหลักยังไม่มีนะครับเพราะว่ายังไม่เล่นไม่ถึงนะครับแต่ว่าในเนื้อเรื่องมันมีโผล่มาแล้วนะครับ spoil ไปแล้วว่าจะมีไซตามะมาช่วยได้นะหลังนั้นพอเล่นเนื้อเรื่องยุงเสร็จเนี่ยเราก็เล่นเนื้อเรื่องจีนอสต่อเลยนะครับที่มีพวกปีศาจจากศูนย์วิจัยมาบุกบ้านนั่นแหละเนื้อเรื่องตรงนี้ยาวมากเพราะว่าสู้กับหลายตัวมากนะครับก็ค่อนข้างที่จะยาวนะกินเวลาพอสมควรพอเล่นจบเราก็ได้ตั๋วนะถือว่าคุ้มนะก็เข้ามารับเพื่อนครับแล้วก็เข้าไปสุ่มกาชากันต่อนะครับตรงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้ตั๋วมา10ใบนะครับซึ่งตอนนี้ตั๋วทองผมก็มี17เลยนะครับ แล้วก็เลยเปิดตั๋วทองไปก่อนนะครับเพราะว่ามี17ใบนะครับซึ่งก็กดข้ามไปเลยดูซิว่าจะได้ตัวอะไรบ้างจริงๆผมหวัง SSR จากตั๋วนี้พอสมควรนะเพราะว่ามันก็อย่างน้อยมี SSR อะไรมาก็ได้นะครับในช่วงเริ่มมันน่าจะดีกว่านะครับถึงจะเป็นตัวไม่ดีก็เถอะนะน้อยถ้ามันได้จากตู้เนี้ยอะไรก็คุ้มนะครับเพราะตู้นี้มันไม่ได้ออกง่ายๆนะครับตัวมันกากนะครับ แต่ได้มามันก็ดีไงแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรครับหลังจากไปกระชาเสร็จเราก็มาเคลียร์ stage ต่อนะครับเพื่อที่จะเอาเวลนะครับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ตัวเกมก็มีสอนนะครับเรื่องการ limit break นะครับหรือว่าการปลดดาวนั่นเองนะครับเกมก็ให้มาอัพดาวจีนอสนะครับซึ่งก็ให้เรามาเล่นในส่วนของตีบอสด้วยนะครับเพื่อที่เราตาอัพดาวไปอัพดาวนะครับแล้วเข้ามาเช็ค quest นะครับตอนนี้เหลือ quest เดียวก็คือ complete normal stage 10 ครั้งนะครับแล้วก็เข้ามารับไปเลยก่อนนะครับเรายังไม่ได้เคลียร์ normal stage เลยนะครับเข้ามาอัพตัวละครรับเพื่อนแล้วก็อัพตั๋วแล้วก็เคลียร์จุดแดงไปเรื่อยครับตอนนี้ก็หน้าจอเริ่มรกละเพราะว่าเวลเยอะเลยนะครับก็เริ่มมีอะไรปลดไม้เราเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเข้ามาเล่นตีตรง stage บอสต่อนะครับซึ่งจะมาเก็บเหรียญตาสายอาวุธต่อนะครับตรงนี้ เก็บเสร็จเราก็ไปเล่น stage หลักต่อนะครับทำอะไรครับไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับพอหลังจากเมื่อกี้เราได้ตั๋วมานะครับ8ใบพอดีนะครับเราก็เลยแวะเข้ามาสุ่มกาชาตรงนี้สักหน่อยเผื่อที่เราจะได้ตัว SSR นะครับจากตู้นี้ค่อนข้างมีความหวังนะครับจากตู้นี้นะแต่ว่าเราก็เปิดไปนะครับ Tank Top Black Hole มาทำไมปึ้มก็ได้มาครับเป็น SR 1ตัวนะครับอันนี้รู้เลยนะครับว่าเป็นเจ้าลิงนะครับซึ่งไม่ได้ใช้แน่นอนครับตัวนี้มันไม่เก่งนะครับท้ายเราก็เกลือเหมือนเดิมดูดิ SSR ไม่มาแล้วทุกคน confirm ไปนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมานั่งเคลียร์เพื่อนเคลียร์อะไรกันต่อนะครับซึ่งครั้งที่3ที่เราจะต้องสุ่มกาชาเนี่ยมันจะเป็น10ใบนะครับซึ่งเราหาฟาร์มอีกยาวนะครับผมก็เลยมาเล่น stage หลักต่อนะครับนั่งเคลียร์ stage หลักไปเรื่อยๆนะครับด่านยุงละด่านนี้จะมีปลดล็อกไซตามะด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเล่นถึงด่านบอสนะพอมาถึงด่านบอสนะครับตรงนี้ครับไซตามะก็ปลดล็อกแล้วครับให้เราใช้เขาสอนเราให้เราจิ้มไปที่เจ้าหมิงนะครับแล้วก็ต่อยไปทีนึงโอ้เฮ้ยพอหมดแล้วก็จบด่านนี้ครับซึ่งของรางวัลประจำด่านหลังจากเคลียร์ด่านไหนได้เนี่ยเราก็จะรับตั๋วมาเหมือนเดิมนะครับซึ่งดีมากนะครับตรงนี้ก็มานั่งเคลียร์ stage ต่อนะครับจน level up ตอนนี้นะครับเป็นเลเวล19แล้วนะครับไป เจ้าสก้าเขาก็เด้งเราออกมาหน้าหลักเหมือนเดิมครับเพื่อที่จะมาสอนเรา training skill นะครับก็คือการอัพ skill นั่นเองนะครับซึ่งการอัพ skill ก็จะทำให้ตัวละครเรา skill แรงขึ้นนะครับต่อยแรงขึ้นด้วยแล้วก็ passive ดีขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะปลดล็อก passive ได้ต้อง2ดาวก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอัพดาว1ดาวก็อยู่เลยนะครับยังบางตัวก็ยังไม่มีดาวด้วยซ้ำนะครับเราก็เข้ามาอัพ skill ทุกตัวนะครับนั่งอัพตัวละครไปหลังจากนั้นเวลเราก็อัพไปเวล20แล้วนะครับซึ่งก็ปลดล็อกในส่วนของคลับนะหรือว่าไปส่งกิลนั่นเองนะครับเราก็มองหากิลที่คนเยอะๆนะครับนั่นก็คือกิลขั้นบนสุดเลยชื่อกิลว่าร้านกาแฟนะครับผมก็เข้าไปเลยแล้วกันนะครับไม่มีอะไรครับก็เข้ามารับตรงนี้เรียกว่าเต็มแล้วนะครับ active เรียกว่าคนขยัน คนเขาขยันรีบเวลขึ้นมาให้เปิดขับกันเต็มแล้วเหรอสุดยอดจริงๆนะสำหรับคนในเกมนี้แล้วเข้ามาเคลียร์อะไรต่อนะครับในส่วนของหน้าหลักตอนนี้ตั๋วม่วงเปิดให้ใช้แล้วนะครับตอนนี้ผมก็มีตั๋วม่วง2อันครับเอาจริงเนี่ยถ้าได้ตัวละครจากตั๋วม่วงนี่ก็คือแบบโคตรดวงดีนะโคตรดวงดีแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วได้มาก็ไปขายสัก1,000ก็ได้นะ <laughs> อย่าล้อเล่นล้อเล่นแต่ว่ามันได้ยากนะครับสำหรับอันนี้แต่ว่าตัวละครที่ได้มันดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็เกลือไปครับเข้ามารับอะไรนิดหน่อยครับก่อนที่จะไปเล่น stage หลักต่อนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเวล21แล้วนะครับพอเคลียร์ stage หลักเสร็จเนี่ยเราก็มาที่กาชาเหมือนเดิมนะครับยังวนๆการเปิดกาชาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเรายังต้องหาตัว SSR นะมาได้ให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเปิดเป็นตัวทองนะครับซึ่งเราก็ได้ SR มา1ตัวนะครับตัวที่เรียกว่าก็พอใช้ได้นะครับสำหรับตัว Beast King นะแต่ว่าทีมตอนนี้ผมมันเต็มแล้วครับไม่รู้ว่าเอาตัวอะไรมาใส่ก็ยังใช้ line up นี้ก็ยังดีที่สุดกว่านะพอเล่น stage หลักไปจนหมดเนี่ย เจ้าพลังงานผมเนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่10เองซึ่งก็เล่นได้แค่ครั้งเดียวผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเข้าไปซื้อพลังงานหน่อยละกันเพราะว่าในช่วงแรกแหละซื้อพลังงานจะดีที่สุดนะครับเอาเพชรมาใช้กับพลังงานจะดีที่สุดนะสำหรับคนที่จะเล่นจริงจังนะสำหรับคนที่ไม่เล่นไม่จริงจังอะไรมากก็ไปสุ่มตั๋วแดงเล่นไปเลย <laughs> แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นจริงจังก็แนะนำให้มาซื้อพลังงานครับอดทนเล่นนิดนึงนะครับไม่มี SR เนี่ยอย่างผมก็ยังไม่มี SR ครับเอาเพชรไปซื้อพลังงานหมดนะครับแต่ผมก็แนะนำนะให้มาซื้อพลังงานครับเพราะว่ายิ่งเวลไวเนี่ยยิ่งที่จะทำอะไรได้เยอะกว่าใครนะครับเพราะว่าพวกโหมดหรือว่าเพิ่มพลังเนี่ยมันจะเพิ่มจากเวลนะครับที่เวลสูงขึ้นมันก็จะทำให้มีอะไรทำมากขึ้นนะครับทำให้พลังเยอะขึ้นส่วนตัว SSR เอาเพชรไปซื้อตั๋วแดงเพื่อเอาไปสุ่มเนี่ยการเอาเพชรซื้อตั๋วไปสุ่มเนี่ยผมคิดว่า มันเพื่อความสนุกเฉยๆนะครับแบบว่ายังไง SSR ยังไงเราก็ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าจะช้าจะเร็วก็ช่างนะครับ <laughs> ส่วนตรงนี้ผมก็จะลองเล่นแบบประหยัดหน่อยละกันครับไม่เอาไปซื้อตั๋วนะครับก็เอาไปซื้อพลังงานแล้วก็มาเล่นเก็บเวลต่อนะครับแล้วก็ตั๋วแดงช่วงแรกมันหาไม่ยากด้วยนะครับผมก็เข้ามาเล่น Hero X Monster กันต่อนะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็ผ่านได้หลายด่านเลยนะหลังจากตัวละครเราเก่งขึ้นแล้วหลังจากตอนแรกเราแพ้ไปครับเราก็มาติดอยู่ด่านนี้นะครับก็แล้วก็มานั่งเคลียร์ quest guild นะครับในการ donate บ้างนะครับตีคนในกิลบ้างแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยบ้างนะครับเคลียร์ quest guild เสร็จแล้วก็มารับนะครับตอนนี้เราก็ level up แล้วครับเป็นเวล2เนี่ยหลังจากเวล2แล้วก็มีอะไรมาให้เราทำอีกแล้วนะครับไอ้พวกเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าได้ทำก่อนเนี่ยก็จะได้พลังมากกว่านะครับทำให้เราเริ่มต้นได้ดีนะแล้วก็ดองเพชรไปซื้อตั๋วดำซะนะครับ <laughs> ดองเพชรไปรอซื้อตั๋วดำทุกกลางเดือนไม่ก็ต้นเดือนวันที่1ไม่ก็วันที่15นะครับอันเนี้ยเพชรจะใช้คุ้มกว่าสำหรับใครที่อยากซื้อตั๋วนะเดี๋ยวช่วงแรกก็ซื้อพลังงานไปก็คุ้มดีอยู่แล้วนะครับหลังจากเปิดโหมดนี้ครับเราก็มานั่งอัพตรงนี้นะครับเป็นเรื่องส่วนของจิ๊กซอว์นะครับเปิดไปครับก็เปิดช่องที่2นะครับส่วนจีน้อยผมก็เปิดไปครับ75ติ้งโอเคแล้วดูรอบ2ครับติ้ง กูได้อันเดิมมานั่งทำ training ต่อนะครับก็อันแรกผมแนะนำให้ดูโฆษณาไปเลยนะครับเพราะว่ามันนานนะครับแนะนำให้ดูโฆษณาไปเลย30วิครับแลกกับ1ชั่วโมงไงก็คุ้มครับรอสัก30วิไม่เป็นไรครับดูโฆษณาไปนะครับโอเคหลังดูโฆษณาเสร็จนะครับเราก็เข้ามาในกิลนะครับมาตีกิลนะลูกกระจอกในกิลนะครับตีกิลเสร็จก็ออกมาเคลียร์ของอะไรปกตินะครับก่อนที่จะไป up skill ตัวสักหน่อยนะครับเพราะว่าดองไว้นะครับมา up หน่อยแล้วอะไรไปเรื่อยครับตามภาษาผู้เล่นใหม่ครับแล้วเข้ามาในส่วนของบอสตาที่ up ดาวเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ปลดบอสตัวใหม่เนี่ยก็คือบอสยุงนะครับก็มาเล่นนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวบอสเนี่ยเราชนะได้แบบไม่ยากเย็นจากนั้นก็ไปเคลียร์ stage หลักครับเพื่อเอาเวลต่อนะครับมานั่งเก็บที่เรา2ดาวไปด้วยนะครับจากนั้นผมก็ออกมานะครับมานั่งเคลียร์จุดแดงเหมือนเดิมครับของเราก็ไม่ทำอะไรครับก็หลังจากเล่น stage หลักก็มาเคลียร์จุดแดงแล้วก็มาเล่นเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเปิดยังไงเราก็ต้องเล่นนะครับพร้อมได้ตั๋วนะได้ตั๋วแดงซึ่งเอาไปสุ่มกาชาได้ของดีนะครับ ได้ของดีหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงหลังจากเราเล่นเนื้อเรื่องเสร็จเราก็ได้ตั๋วมาครบพอดีครับ14ใบ มาเปิดเลย10ใบตุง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 อันนี้ค่อนข้างที่จะคาดหวังนะเพราะว่า roll ที่30ละคือปกติมันจะออกก่อน50นะครับมันก็จะออก SSR 1ตัวนะครับ มาแล้วครับ SSR ตัวแรกของผมนะครับ It's a test of my AI ซึ่งแน่นอนครับ G4 ครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่โอเคนะครับไม่ได้แย่ครับแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะก็ถือว่าเป็น SSR ก็ยังดีอ่ะก็ยังดีกว่าได้อะไรพุลิพุลิอะไรพวกนี้นะครับก็ยังพอใช้ได้นะครับตัวนี้มันตีบอสดีด้วยซึ่งหลังจากได้ G4 มาผมก็เล่นทุกอย่างสบายนะครับเป็นตัว SSR ตัวแรกก็แล้วก็คือ G4 นั่นเองแล้วก็มานั่งเคลียร์อะไรไปเรื่อยนะครับก็นั่งเล่น stage หลักนะครับเข้ามา up ดาวสักหน่อยนะครับเราลงทุนใช้เพชรไปเลยนะครับอะไรที่ใช้เพชรซื้อรอบได้ผมก็จะใช้ไปนะครับเพราะว่ามันซื้อรอบไม่แพงครับแล้วก็ช่วงแรกหาเพชรง่ายอยู่แต่ก็ไม่ควรจะใช้มั่วเวอร์วังอะไรกันเกินไปนะครับแล้วเข้ามาตีในส่วนของอันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมลืมไปแล้วอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นบ่อยๆด้วยก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่ามันมีให้ตีครับผมเข้ามาตีตัวตีกิวผมบอกเลยว่าตัวตีกิวผมโคตรเทพนะครับ ซึ่งมี G4 นะทำให้เราแบบตีกิวได้คะแนนเยอะมากนะครับเราตีแบบว่ารอบเดียวเรา 70,000 อ่ะโคตรเยอะเลยนะครับจะตีไป3รอบครับพลังเราก็อันดับ2นะครับผมคิดว่าเฮ้ยโอ้โหมาแนวนี้แหละตรงประเด็นเราละผมก็เลยเล่นต่อสักรอบนึงนะครับใช้เพชรซื้อรอบไปรอบนึงนะนี่ครับเราเล่นไป4ครั้งอ่ะแต่ว่าเราอันดับ1อ่ะโอ้โหตึงโคตรขิงก็เลยออกก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหแบบเกินเก่งเกิน <laughs> โอ้ใช่เพิ่งบอกไปครับว่าอย่าใช้เพชรซื้อตั๋วแดงแต่ว่าผมก็ใช้ซื้อไปแล้ว <laughs> เนี่ยซื้อ4ใบเลยนะ880เพชรจริงๆก็ไม่ควรนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มาเล่นจางในขนาดนั้นก็สักนิดสักนิดละกันนะครับเผื่อจะได้ SSR ฟุกๆได้มาอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อไปเลย4ใบครับจริงไม่ควรทำนะครับแต่คนที่อยากจะเล่นแบบใครก็อยากสุ่มทั้งนั้นแหละเข้าใจแหละที่ผมก็เปิดไปนะครับแต่ว่าเราก็ดันได้ตัว SR ที่แบบโคตรแบกมานะก็คือเจ้าตัวบอลทองนั่นเองนะครับอารมณ์แบบว่าตัว SSR 1 ตัวแหละแต่ว่าเป็น SSR ตอนต้นเกมแล้วกันเพราะว่าต้นเกมได้มาก็คือแบบโอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้สบายมากนะครับซึ่งดวงดีนะครับถือว่าดวงดีใช้ได้นะครับแล้วก็มาอัพเขานะครับอัพอะไรให้สุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าตัวมันดีนะครับอัพอะไรไปเรื่อยครับแล้วก็นั่งมาเคลียร์เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็นั่นแหละครับ <laughs> ตื้อตื้อตื้ออะไรอ่ะอัพตัวละครเสร็จก็มาเล่น Hero X Monster ต่อนะครับ เล่นไปจนกว่าเราจะแพ้นะครับ อ่ะก็มาแพ้ด่านนี้นะครับ ก็ออกมานะครับไปเคลียร์ stage หลักกันต่อนะครับหลังจากได้บอลทองมาก็บอกเลยว่าเคลียร์ทุกอย่างแบบว่า easy แล้วนะครับ ตัวแบกของเราเลยนะครับมานั่งเคลียร์ทุกด่านกันต่อนะครับ เคลียร์ไปเรื่อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับตรงส่วนของพอเล่น stage หลักเสร็จเนี่ยก็มีคนทักมาผมว่าลงเก็บของไหมผมก็เลยมากับเขานะชื่อเขาชื่ออ่านทำไมวะเขาถามผมว่าลงเก็บของไหมบอกพลังขึ้นไวจังเลย แต่ว่าเขาสุ่มได้ atomic เลยนะคือแบบโคตรเทพนะผมก็มาลงดันเก็บของนะเพราะว่า level up พอดีครับมันปลดโหมดให้เราใส่เกียร์พอดีนะครับเล่นไปจนกระป๋องหมดผมก็มานั่งใส่เกียร์ไปนะครับตรงนี้ซึ่งบอลทองผมก็อัพ2ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็นั่งมาเล่น Hero X Monster ต่อนะครับหลังจากเล่น Hero X Monster ต่อเนี่ยผมก็คิดว่าโอเคเราน่าจะมาเล่น PVP ต่อได้แล้วนะครับก็เลยมาเล่น PVP ได้สักทีนะครับแบบว่า easy เลยเพราะว่าเราโคตรเทพนะครับเล่นเสร็จแล้วก็มาซื้อไว้นะครับซื้อตรงส่วนแต่ว่าอันบนไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะครับอันที่ใช้เพชรนะผมว่าอันล่างให้หมดแล้วก็เหลืออันบนไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นมั้งอันนี้ความคิดผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาซื้อกันไหมแต่ผมไม่อยากซื้อนะมันเปลืองเพชรนะครับ <laughs> อ่ะนั้นก็ออกมารับอะไรไปเรื่อยนะครับแล้วก็ไปเคลียร์ stage หลักเพื่อที่จะเอาเวลต่อนั่นเองนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับนั่งรับนั่งอัพไปเรื่อยๆนะครับเข้ากิลดูเช็คทุกอย่างนะครับมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ด่านต่อนะครับหลังจากเคลียร์ตรงหน้าหลักเคลียร์อะไรหมดแล้วเราก็มาเล่นด่านต่อเหมือนเดิมนะครับหลังจากเล่นตรงนั้นเสร็จผมก็พักมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะมาเล่นในมือถือแทนนะครับเพราะว่านั่งเล่นคอมเมื่อยเหลือเกินครับมาแวะเล่นในมือถือนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็เล่นมาติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับตั้งแต่ตี 5อยู่ตั้งแต่ตี 4ตี 5ก็มาเล่นในมือถือต่อนะครับจนเข้ามาก็มากรอกโค้ดนิดนึงนะครับก็อันนี้สำคัญนะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อย่าลืมที่จะกรอกโค้ดนะเพราะว่ามันได้ของดีมากนะครับก็โค้ดก็ประมาณนี้นะครับ OPM Go นะครับ OPM FIFA แล้วก็ OPM May 5 ตอนนี้ก็ยังเป็นโค้ดที่ยังใช้ได้นะสำหรับ OPM May 5 นะครับเลยเดือนนี้ไป OPM May 5 ก็จะใช้ไม่ได้นะครับส่วน OPM FIFA กับ OPM Go เนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้อยู่จากนั้นเราก็มาสุ่มกาชาต่อนะครับตัวทองนะครับซึ่งก็ไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้ SR ด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเรามาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อนะครับหลังจากเล่นเนื้อเรื่องต่อเนี่ยเราก็มาเปิดกาชาตัวแดงนะครับเพราะว่ามี10ไปพอดีเปิดไปก็ได้หน้ากากหวานมานะเป็น SR ซึ่งเรามีแล้วนะครับก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ต้องการอะไรมากครับพลังตอนนี้เราก็ 16,000 เลยนะครับเวลก็25เข้าไปแล้วนะครับเขาบอกว่าต้องใช้เวล27ว่ะเรียกได้ว่าเนี่ยเราเล่นเกินจากรอบแรกนะรอบแรกเราเล่นมันเพิ่งเราเล่นได้แค่เวลประมาณ22 23นะตอนนี้เรามา25แล้วแสดงว่าเรามีพัฒนาการมากขึ้นนะกับการเล่นนะหลังจากเล่นในมือถือผมก็เริ่มที่จะง่วงแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับไม่นอนนะครับเริ่มง่วงผมก็นั่งดูโฆษณานะเพลินๆนะให้หลับไปนะครับแล้วก็อัพจิ๊กซอว์ในส่วนตรงนี้ได้ด้วยนะครับเล่นไปเรื่อยครับจนเวล26นะครับตอนนี้ก็เปิดโหมดนี้แล้วนะครับตัวของประจำวันนะครับให้เรามาเก็บกระป๋องนะครับซึ่งพอเวล26เนี่ยแน่นอนครับเราสามารถเอาตัวละครเพิ่มเข้ามาได้อีกหนึ่งตัวซึ่งครบทีมแล้วทุกทีนะผมก็เอาหน้ากากหวานเข้ามาใส่ครับ line up ทีมตอนนี้ก็เป็นเจ้าตัวระดับ R นะครับสายฟ้าแล้วก็ G4 หน้ากากหวานนะครับ Moving Rider G-Nos แล้วก็บอลทองตัวแบกนะครับผมก็อัพหน้ากากหวานขึ้นเป็น2ดาวนะครับเรียกว่าตามตัวของบอลทองไปเลยนะครับแล้วก็ Moving Rider ก็ขึ้น2ดาวเหมือนกันนะครับตามตัวหน้ากากหวานไปนะครับเราไปเล่นนะครับแล้วก็ได้เกียร์เขียวมานะครับซึ่งโหเขียวเลยนะของเขียว ใส่เกียร์เขียวไปนะครับ ซึ่งอ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ในส่วนโฆษณานะครับ มานั่งดูโฆษณาเนี่ยแนะนำให้ดูเป็นพลังงานนะ เพราะว่าเราเพิ่งเล่นเนี่ยแนะนำให้รีหาพลังงานนะในส่วนโฆษณานะ เพชรเนี่ยไว้ค่อยหลังจากเวลเราเยอะแล้วค่อยไปรีหาเพชรนะครับ ส่วนอีก 2 อันที่เหลือก็ไม่ต้องนะครับ สนใจแค่พลังงานกับเพชรพอนะครับ ถ้าเพิ่งเล่นแนะนำให้เอาพลังงาน ส่วนถ้าเล่นเป็นนานๆแล้วก็แนะนำให้เอาเพชรนะ หลังจากผมใส่เกียร์เสร็จอะผมก็หลับปุ๋ยไปเลยครับ แล้วก็ตื่นมาอีกทีนะครับในช่วงบ่ายเลยนะครับ เพราะว่าเรานอนไปก็นอน9โมงอ่ะตื่นบ่ายโมงก็คิดดูได้นะว่านอนไปแป๊บเดียวนะครับจริงๆก็ยังง่วงอยู่แต่ว่าผมต้องตื่นนะครับ มีภารกิจต้องทำแล้ว <laughs> อะไรนะเราก็ตื่นมานะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นในคอมนะครับ เข้ามารับพลังงานนะครับ ตอนบ่ายนะก็มีให้รับนะครับ แล้วก็เข้ามาอัพอะไรเรื่อยๆครับ เพราะว่าอยากจะ level up ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เพราะว่าด่านเราอะเล่นถึงด่านสุดท้ายแล้ว คือไม่ใช่ด่านท้ายอย่างนั้นนะ คือมาเล่นต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเล่นจนตันแล้วนะครับ เราก็แค่ต้องมาแบบว่ามาดูเนี่ยว่าตัวละครเราใช้เหรียญตาอะไรบ้าง แล้วก็มากดเล่นอัตโนมัติให้เวลเรา up นะครับ หลังจากเราได้ช็อกโกแลตมาหรือว่าพลังงานเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่รอพลังงานขึ้น แล้วก็เอาไปใช้ขึ้นแล้วก็เอาไปใช้แค่นั้นนะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำเลยครับ เดินไปเดินมานะไม่มีอะไรทำแล้วรอพลังงานอย่างเดียวหลังจากนั้นผมก็มานั่งเช็คนะครับว่ามีอะไรที่มันได้พลังงานได้บ้างนะครับ ก็มานั่งเช็คทุกอันเลยนะครับ จนมาเจอนะครับ quest หนึ่งนะครับ โดยการที่เราต้องส่งพลังงานให้เพื่อน 20 คนนะครับ ซึ่งเพื่อนเราตอนนี้เฮ้ยส่งพลังงานให้เพื่อน 15 คนนะครับ ซึ่งเพื่อนเราตอนนี้มีไม่ถึงนะครับ ซึ่งผมก็ต้องไปหา add เพื่อนแล้วก็ไปส่งพลังงานนะครับ หลังจากส่งพลังงานแล้วเราก็ได้ quest พลังงานกลับมานะครับ ให้เราไปเล่นต่อนะครับ แล้วก็มาเข้ามาเช็คเวลนิดนึงเราอาจจะเวล27ได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องตอนคืนอีกทีนะครับ แล้วก็เข้าไปหาเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะดูว่ามีพลังงานให้เราไหมนะครับส่วนของประจำวันนะครับ เนี่ยไอซื้อพลังงานเนี่ย ผมซื้อจนมันขึ้นว่า500เพชรแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อต่อไปอย่างนี้ผมว่ามันเปลืองเกินไปนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อถึงประมาณ500เพชรประมาณนี้ก็ดีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นซื้อไปประมาณไหนนะแต่ผมซื้อแค่นี้นะครับไม่งั้นถ้าซื้อเยอะกว่านี้มันเปลืองเพชรเกินไปหน่อยมีอะไรให้เราเก็บแล้วนะครับ ตรงนี้ ฮัลโหลครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็นับเป็น 24 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันวันใหม่ละ ก็เรามาสรุปคลิปนี้กันดีกว่านะครับ ว่าคลิปนี้เราเล่นอะไรไปบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เราพลังอยู่ที่ 28,000 นะครับ แล้วก็เลเวล31 เพราะว่าโอเคแอบเข้ามาอัพเวลนิดหน่อยนะครับ จากวันที่ 2 แล้ว จริงๆก็สรุปก็มันยังไม่ถึงเวล31หรอกครับ ประมาณด้วย27 นั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอกไป แล้วก็อัพเวลมานิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้อัพพลังนะครับ อัพแต่เวลอย่างเดียวครับ ยังไม่ได้อัพอะไรพลังเพิ่มเลยแล้วก็อาหารนี้ผมจะไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นแค่ EP เฉยๆนะครับ อย่าง EP แรกเนี่ยเราเล่นเซิร์ฟ 541 ใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็พลังเท่านี้ พลังมาถึงได้เท่านี้ แล้วก็ตัวละครเนี่ยเราใช้ตัวนี้นะครับ ทีมประมาณนี้ เราก็จะมาดูใน EP 2 นะครับว่าเล่นไปถึงพลังเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ทีมประมาณไหนนะครับ ดูซิว่าเราจะเปิดกาชาได้ตัวเหมือนกันไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ทีมเราก็เป็นประมาณนี้นะครับ G4 นะครับเอสดาตัวเดียวของเราผมเรนเดอร์ครับ ตัวที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ Golden Ball นะครับ อันนี้สุ่มมาได้ อันนี้ก็สุ่มมาได้ครับ จีนอก็มีอยู่แล้วครับหน้ากากหวานตัวแจกก็ส่วนมากจะเป็นตัวฟรีตัวแจกนะครับก็เมื่อกี้เห็นราชาใต้ดินก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็วันที่2เขาแจกมาก่อนที่เราจะไปจากเซิร์ฟนี้เนี่ยเรามาใช้ตั๋วเปิดกาชาให้หมดเลย ใช้เพชรซื้อตั๋วแล้วก็เปิดไปให้หมดเลยนะครับ อันนี้เรามี9ตัวทองแล้วก็14ตัวแดงแล้วเดี๋ยวตัวทองไปซื้อเพิ่มได้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ ลาเธอได้สักที มีตู้คิงเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าเราจะไม่เปิดตู้คิงนะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้ ตู้ทองก็ยังเกลือเหมือนเดิมมา อันนี้หน่อยครับ14ใบนะครับ อาจจะได้บ้างนะครับสำหรับ SSR จากตัวนี้นะSR มาครับนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นปีศาจนะเฮ้ยไม่น่าจะเป็นด็อกเตอร์จีนัสนะมีคอมาใช้เลยนะครับทุกคนโอเคฮะอีก10ใบครับแล้วใช้เพชรซื้อไปเลยอาจจะได้ SSR นะขอดวงดีๆหน่อยละกันนะลืมกดข้ามครับไม่เป็นไรแล้วกันอุ้ยได้นะครับ SSR มาละดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรครับอ๋อได้โกเกสึทุกคนโอเคฮะได้โกเกสึมาแล้วฮะแล้วก็ SR อีกตัวหนึ่งนะ อีก10ใบไปครับข้ามเลย โอ้ SR 2ตัวโอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพชรก็น่าจะใช้ซื้ออะไรไม่ได้นะครับจากตรงนี้นะตอนนี้เราก็มีโกเกสึเข้ามานะครับตัวแบกเลยนะถ้าเอาเข้ามาในทีมเนี่ยตัวมันเก่งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เจอกัน EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย